นักท่องเที่ยวตื่นไฟไหม้บาร์เบียร์กลางแหล่งช้อปปิ้งเขาหลักเสียหายกว่า 1 ล้านบาท เมื่อเวลา 13:30 น.นายสวัสดิ์ตันเก่ง นายกเทศมนตรีตำบลคึกคัก ได้รับแจ้งเหตุว่าเกิดไฟไหม้ที่บาร์เบียร์กลางย่านช้อปปิ้งเขาหลัก ระหว่างอาคารพาณิชย์ชั้นเดียวเลขที่ 13/54 และ 13/55 หมู่ที่ 7 ตำบลคึกคัก อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงาจึงส่งหน่วยดับเพลิงพร้อมกู้ชีพกู้ภัยเขาหลักเข้าสกัดเพลิง พร้อมทั้งประสานรถดับเพลิงจากเทศบาลตำบลบางนายศรีเข้าช่วยควบคุมเพลิง โดยมีพันตำรวจโทธเนศพวงมณีสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรเขาหลัก พร้อมด้วยพันตำรวจโทพิพัฒน์ทองร่วง พนักงานสอบสวนเวรสถานีตำรวจภูธรเขาหลักนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจรุดไปตรวจสอบ และอำนวยความสะดวกให้กับพนักงานดับเพลิง เข้าทำการควบคุมเพลิงได้อย่างสะดวกเมื่อถึงที่เกิดเหตุพบบาร์เบียร์ชื่อมังกี้บาร์กำลังมีไฟลุกไหม้อยู่พร้อมกับควันที่พวยพุ่งออกมาในตึกที่อยู่ติดกัน โดยมีประชาชนคอยเอาถังดับเพลิงบริเวณใกล้เคียงมาฉีดเพื่อระงับความรุนแรงของเพลิงแต่ไม่สามารถสกัดได้ เจ้าหน้าที่จึงกันนักท่องเที่ยวและประชาชนที่ซื้อของบริเวณใกล้เคียงออกนอกพื้นที่เพื่อความปลอดภัยก่อนที่รถดับเพลิงจะมาถึง และใช้เวลาประมาณ 20 นาทีในการดับไฟจนเป็นที่เรียบร้อยจากการสอบสวนนายอารีหะให้อายุ 40 ปี บ้านเลขที่ 10/36 หมู่ที่ 1 ตำบลคึกคัก อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา ซึ่งกำลังต่อเติมอาคารด้านหลังที่ติดกับบาร์เบียร์ทราบว่าในขณะที่กำลังทำงานอยู่ได้มองเห็นไฟลุกไหม้บริเวณหลังคาของบาร์เบียร์จึงได้โทรหานายจ้างก่อนจะวิ่งไปบอกเพื่อนบ้านใกล้เคียงให้ช่วยกันดับเพลิงเจ้าหน้าที่จึงตรวจสอบที่เกิดเหตุเบื้องต้นพบว่าบาร์เบียร์ดังกล่าวมีลักษณะคล้ายอาคารชั้นเดียวที่ต่อเติมด้วยโครงเหล็กออกมาจากอาคารเดิมและกำลังมีการต่อเติมด้านหลังอยู่หลายตารางเมตร เมื่อตรวจสอบเพิ่มเติมในร้านพบมีการบุผนังด้วยไม้ทั้งหลัง มีบางส่วนประดับด้วยจากเพื่อความสวยงาม มีที่รองนั่งเป็นฟองน้ำจำนวนมาก พร้อมทั้งยังมีแอลกอฮอล์ประเภทต่างๆอีก จึงอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็ว สาเหตุที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้ที่แท้จริงนั้นได้ทำการประสานไปยังเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบเพิ่มเติมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งเรียกผู้ที่เห็นเหตุการณ์ไปให้รายละเอียดเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจภูธรเขาหลัก โดยเบื้องต้นคาดว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับการก่อวินาศกรรมแต่อย่างใด และมีความเสียหายไม่น้อยกว่า 1 ล้านบาท
บึบเข้ามาในนี้แหละ
คือ spark อาจจะสายไฟอาจจะสายไฟขาดตรงนะ
ข้างในนั่นน่ะนี่ข้างในนี่เป็นยะคาหมด
เมื่อก่อนนี่เป็นหญ้าคาเต็มหมดเลย
ครับ
อ๋อข้างในเป็นหญ้าคาหมดเลย
เป็นยะคา ป้ายยะคา